คนนี้ก็ตัวท็อปเหมือนกัน
ตัวท็อปเหมือนกันเธอเป็นเทพีแห่งการยืนหนึ่งจ้า
ใช่แล้ว
เออ
เรากำลังพูดถึงพอร์เช่นะฮะที่กำลังมากับเพลงฮิตร้อยล้านวิว
อ่า
ซึ่งไม่ใช่แค่ร้อยล้านวิวครับ นี่เป็นเพลงที่สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการเพลงไทย
อ่าฮะ
นะฮะสถิติวิวสูงที่สุดเลยกับ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ล้านวิวกับเชือกวิเศษ
พี่ๆวงลาบานูนพูดถึงเพลงนี้ว่าอย่างไรและมีอะไรมาฝากน้องพอเช่กันบ้างไปฟังจากปากพี่ลาบานูนครับ
สวัสดีครับ พวกเราลาบานูนนะครับ เจ้าของบทเพลงเชือกวิเศษครับ
เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น
คือเพลงเชือกวิเศษเป็นเพลงเป็นเพลงอกหักเป็นถือว่าเป็นเป็นเพลงแรกในการกลับมาของพวกเราลาบานูน คือมันยากตรงที่บอกว่าเพลงนี้ไม่มีท่อนให้ให้หยุด ปกติเพลงทุกเพลงจะมีมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่โซโล่ต้องโซโล่แต่เพลงเชือกวิเศษเนี่ยจะไม่มีช่วงโซโล่เลย ถ้าใครจะร้องจริงมันต้องใช้พลังเยอะมาก ต้องใช้ความฟิตจริงๆแทบจะไม่ได้พักจริงๆ
แม้ว่ารักนี้ต้องรำลา
อย่างแรกขอบคุณก่อนดีกว่าที่เลือกเพลงพวกพี่ นั่นคือนั่นหมายถึงว่าหัวใจของน้องอยากจะร้องเพลงนี้ แล้วก็พี่เชื่อว่าเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่หัวใจเราสั่ง สั่งให้ทำมันอ่ะมันจะทำได้ดีได้ดีเสมอ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงอย่าไปมอง หาเอกลักษณ์ของโพเช่ได้ หาให้เจอแล้วหาเจอวันไหนนั่นแหละคือเป็นสิ่งที่สุดยอดที่สุดในชีวิตแล้วกับการเป็นนักร้องครับ
และนี่คือเชือกวิเศษจากพอร์เช่
พยายามจนหมดปัญญา เก็บเวลาต้องมารับกรรม ยื้อเท่าไร ก็ยังทำให้เธอนั้น ลำบากใจ ในแววตาที่เธอมองกัน บอกอะไรกับฉันมากมาย ความอึดอัดมันฟ้องใจไม่มีทาง เป็นอย่างเดิมต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัว เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น ถ้าฉันมันทำให้เธอกดดัน ก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน เธออย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทน อยู่ตรงนี้ให้เธอหรือไม่ แม้ว่ารักนี้ต้องลำลาแม้ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา ที่แล้วมาก็จะไม่เสียดายเพราะชีวิตที่เคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอก็คุ้มเกินพอ เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจ ฝืนไปมันก็เท่านั้น ถ้าฉันมันทำให้เธอกดดัน ก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน เจออย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทน อยู่ตรงนี้ให้เธอระแมนวันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน เจออย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทน อยู่ตรงนี้ให้เธอระแมน ไม่ต้องทน อยู่ตรงนี้ ให้เธอระแมน
เชือกวิเศษพอเช่
ดิ่งดิ
ว้าว
ดิ่งดิ
โอ้โหโอ้โหตาปือเลยฮะเอาเป็นไงฮะตาเหลือกเลยฮะ
มันเหมือนเป็นห้านาทีที่เราหายไปไหนก็ไม่รู้เนาะ
อืม
โอ้โห วันนี้เป็นวันของเขาจริงๆวันนี้เป็นวันของเขาจริงๆขนาดเขาไม่ได้มองคนฝั่งนี้คนฝั่งนี้ผมยังรู้สึกเลยว่าเขาเขาก็อยู่ในภวังค์อะ แล้วมัน ไม่ง่ายนะครับที่จะทำให้คนในห้องส่งแบบ จ้องเขาฟังเขาอย่างเงี้ยมันมันยากเหมือนกันแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือผมไม่ค่อยได้ยินคนร้องเพลงลาบานูนแล้วฟังไม่เป็นลาบานูนเลยอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนใหญ่คนร้องเพลงลาบานูนมันจะขัดหูอ่ะเพราะเราฟังเขาจะมันจะมีสำเนียงใต้สำเนียงอะไรของเขาอยู่ตลอดเวลาแต่นี้แบบเออมันเหมือนเป็น
สำเนียงค่ะ
เพลงใหม่ขึ้นมาเพลงหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นเพลงของเขาเลย
เยี่ยมครับ
อ้าว
ฉันชอบมาก ข้างในหนูอะ สุดๆไปเลย มันดึงออกมาหมดเลย มันออกมาแบบ โดยที่เราไม่สามารถ รับรู้ได้ว่ามันจะเกิดอะไรต่อไป เราคาดเดาไม่ได้ว่าคุณจะร้องโน้ตอะไรออกมา มันมีการขึ้นกราฟลงอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งสำคัญคือคุณทำให้เราไปอยู่กับคุณได้ทั้งเพลงจริงๆ พี่ชอบ ขอบคุณค่ะ
ตอนแรกผมจะมีติดอยู่เนี่ยคำว่าทรมาน
ไม่ต้องทน อยู่ตรงนี้ให้ทรมาน
เออว่ะเฮ้ยความทรมานมันเข้าถึงมันดิ่งถึงตัวเขาอะเขาถ่ายทอดออกมาแบบ มันทรมานแล้วมันถึงใจพี่ยังใจ
สวัสดีครับ ผมบี้สุกฤษฎิ์เองนะครับ แนะนิดหนึ่งเผื่อใครจะจำไม่ได้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ จะได้ไม่พลาดละครดี ซิทคอมสนุก รายการโดนใจครับ